โอเคครับ ถอดเรียบร้อยนะครับ แกะน็อตตรงนี้นะครับ แกะออกเรียบร้อย เราก็จะเจอในส่วนประมาณนี้นะครับนี่ ก็ดูแล้วมีความหวังนะครับ มีความหวังหน่อยละ ผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกัน ก็จะมีน็อตอยู่แต่ละมุมนะครับ อยู่ในตามกรอบเลยนะครับ ตามกรอบตรงนี้ประมาณ เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ แล้วก็แกะเข้าไปใช้ไขควงยาวๆ อย่างนี้นะครับ ก็คงจะยุ่งยากในส่วนของการแกะเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยแกะมาได้แล้วนะครับ มานี้นะ เราก็จะเห็น เห็นแกน แกนมอเตอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้มอเตอร์ทางปั่น อันนี้ถังซักนะครับ ซึ่งจะติดอยู่กับ ติดอยู่กับสายพานนะครับ ก็คงต้องเอาสายพานออก ออกเรียบร้อยนะครับ สายพานออกแล้ว ส่วนตัวนี้คงจะ คงจะยังไม่ออกง่ายนะ มันก็จะมี เป็นตัว ตัวนี้นะครับ ตัวล็อกอย่างนี้นะ เราก็อาจจะใช้ตัว ที หรือใช้ตัวบล็อกอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมออก ออกแรงหมุนไปแล้วนะครับ รอบนึง แล้วก็ถอดมันออกนะครับ ถอดออกเลย เพราะว่าหน้าเขาน่าจะยึดกับตัวมอเตอร์ทางแกนทางปั่นตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ ข้างบนด้านนู้นไหมเราต้องดึง ดึงออกนะครับ ดึงออกจากด้านบน ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูจากด้านบนอีกทีนึงนะครับ ดึงจากด้านบนออกนะครับ มันก็ขยับตรงนี้ได้เนาะ เนี่ย จะเป็นแกนสวมลงมาตรงตามนี้นะครับ เราต้องคลายน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ คลายออกประมาณนี้นะครับ เราก็ ปลดตัวนี้ออกนะครับ ปลดตัวนี้ออก ปลดสายเบรกตรงนี้นะครับ สายเบรกนี้นะ ปลดออกเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว มันจะออกได้ไหม ผมก็ไม่รู้ติดอะไรอีกไหม อ่ะ เริ่มออกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ มอเตอร์ถังปั่น อ่า ปั่นแห้งนะครับ อันนี้ซักเนาะ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็ดูหน้าตามันก็ปกติอยู่นะ อ่า แล้วก็ถอดน็อตออกครับ สามตัว อ่า ลองยกขึ้นได้ไหมครับ ได้นะครับ นี่คือมอโฉมหน้ามอเตอร์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เขาไม่หมุนเพราะอะไร นะครับ หลังจากที่ไปหามอเตอร์ใหม่มานะครับ ตัวนี้ตัวเก่านะครับ ผมแกะลูกยางออกนะครับ ลูกยางเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ตัวใหม่นะครับ ลูกยางเป็น อ่า รูเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งก็ อีกหนึ่งปัญหาครับ เพราะว่าเวลาไปใส่ในแกนตัวนี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้ตัวเดิมของเขานะครับ ตัวเดิมนะ ตัวเดิมนี่เขาก็ออกแบบมาให้พอดีสวยเลยนะครับ แต่ตัวใหม่ครับคราวนี้ ตัวใหม่เนี่ยมันใส่แล้วมันไม่ได้ นะครับอลองดู ใส่แล้วประมาณนี้ก็คงต้องมีการขยายรูเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่ลูกยางเข้าไป ก็ต้องลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยว เราลอง เราลองมอเตอร์ตัวใหม่ก่อนนะครับว่ามันหมุนไหมนะครับ เนี่ยดูสายนะครับเดี๋ยวผมต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อสายแคปนะครับ ต่อสายแคปนะตรงนี้กี้ต่อสายมอเตอร์นะครับ สายแคปสีเหลืองละ แล้วก็สีแดงนะครับแคปสีแดง เราต้องดูที่ nameplate ของตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไฟจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าสี สีฟ้านะครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับ เดี๋ยวเขาจะมี nameplate ของเขาอยู่ โอเคเรียบร้อยนะครับทุกอย่างต่อเหมือนเดิมนะ อาจจะดูงงหน่อยเดี๋ยวเราทดสอบมอเตอร์กันนะครับว่าใช้ได้ไหม เสียบปลั๊กนะครับ โอเคลองดูนะครับสาม สอง หนึ่ง อ่าหมุนนะครับหมุนเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะกลับทางหมุนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ อ่าใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งตรงนี้ให้เรียบร้อยว่าจะมีปัญหาไหมก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องตัวยึดน็อตนะครับแล้วก็ ลูกยางนะครับต้องใส่กันกระแทกไว้นะครับกันสั่นอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมก็จะ ค่อยมาดูกันนะครับโอเคครับหลังจากที่พยายามอยู่นานนะครับขยายรูตัวมอเตอร์นะครับก็เป็นที่ สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลงได้นะครับ ก็ใช้ตะไบนี่แหละครับตะไบฝนเหล็กค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆขยายรูทีละนิดทีละหน่อยนะครับก็ประมาณนี้ตะไบนี่เลยนะครับก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนะครับก็ขอให้มันใส่ได้ยัดได้ก็พอนะครับ ก็สรุปกันนิดนึงนะครับสรุปกันนิดนึง ก็คือตั้งแต่สายไฟนะครับสายไฟสีขาวตัวนี้นะ มันจะมีลายแล้วก็นิวตันนะครับสีน้ำตาลแล้วก็สี สีฟ้าๆนะครับ ไอ้สีฟ้าเนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจนะเพราะว่ามันเป็นนิวตันไป ส่วนไอ้สีน้ำตาลครับ ไอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันก็จะวิ่งมาปั๊บผ่านฟิวส์นะครับผ่านฟิวส์แล้วมันจะแยกไปสองเส้น แยกไปสองเส้นตรงนี้นะครับ น่าจะพอมองเห็นเนาะ แยกไปสองเส้นก็คือแยกไปสีชมพูกับสีน้ำตาลอีกทีหนึ่งนะครับ สีชมพูนี่ก็จะแยกไปที่มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ปั่นแห้งนะ ก็จะไปเข้าที่พามอ่า timer timer หน้าหน้าแผงแผงหน้าควบคุมนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเข้าที่ตัว timer ของตัวของตัวซักนะครับ แล้วจากนั้นก็ย้อนกลับลงมา ย้อนกลับลงมาก็คือย้อนกลับลงมา ของตัวนี้นะครับ ย้อนกลับลงมาของตัวนี้ก็จะเป็นสี แดงกับสีชมพูนะครับ ก็แดงอ่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้ก็ย้อนกลับลงมาก็จะเป็นสีสีเทานะครับ สีเทาของตัวนี้นะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้คือไฟนะครับ มอเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ก็คือก็จะก็จะมีมีไฟเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ สลับไปสลับกันมานะครับ ก็จะเข้าที่มอเตอร์ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว cap start หรือว่า cap run อะไรก็ว่าไปนะครับ capacitor เรานี่แหละนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โดยหลักการนะ เพื่อนๆก็ลองไล่ลองเช็คดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับ คราวนี้ ผมเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะครับ รอบสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะประกอบนะครับ อ่ะผมเปิดมอเตอร์ซักนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าก็หมุนนะครับ หมุนเขาก็จะหมุนกลับกลับไปกลับมานะครับ อ่าหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั่นนะครับ มอเตอร์ปั่นนะเอาสาม สอง หนึ่ง อ่าก็เรียบร้อยนะครับ หมุนนะ โอเคครับ เรียบร้อยสามารถใช้งานได้ ก็ต้องลองประกอบดูครับ อีกทีนึงก็ต้องประกอบแล้วนะครับ ประกอบก็เอาแกนตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะมี รอย mark อยู่นะครับ รูน็อตตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ เนี่ยก็ใส่เข้าไปครับ ประมาณนี้แล้วก็หมุนให้แน่น อ่ะเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งงานนะครับ ก็ของจริงกันเลยนะครับ พอดีว่ามีผ้าอยู่นะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อย เปิดน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเลยครับอ่าสิบห้านาทีครับ ลองดูซิจะ ทำงานได้ไหม โอ้แรงครับแรงมาก มาไม่ธรรมดาครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ซักแบบ สกปรกมากนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ โอ้มอเตอร์แรงมาก ก็เดี๋ยวผมหาฝามาปิดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบกันดูครับ ว่าซักจนเสร็จแล้วแล้วก็มาปั่นแห้งกันนะครับ ว่าจะใช้งานได้สมบูรณ์ไหม หลังจากที่ซักเรียบร้อย แล้วก็ แม่ใส่ปรับผ้านุ่มด้วยนะครับ แล้วก็เอาใส่ในถังนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เขามีให้มาเราก็จัดการสักหน่อยครับ อ่าดูนะครับ อันนี้ปล่อยน้ำทิ้งนะ ปล่อยน้ำทิ้งก็ได้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ครับ ปั่นแห้งกันนะครับ อ่า ลองดูสัก อ่า เรียบร้อยใช้ได้ครับ โอ้ ถังสั่นเลยนะครับ แรงมาก อ่า ก็ถือว่าน่าจะสำเร็จนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ปิดก่อน ปิดปั๊บ เราดึงขึ้นเบรกมันก็จะทำงานด้วยนะครับ อ่า ก็จะหยุดอย่างรวดเร็วนะ ลองดูครับ ผ้ายังแห้งๆไหม ก็โอเคนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ไม่มีน้ำหยดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โดยสมบูรณ์นะครับ แต่จะได้นานไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ก็คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไล่ตรวจเช็คดูนะครับ ว่าตรงไหนเสียตรงไหนนะครับ ก็จะมีสวิตช์ timer หนึ่งตัว สองตัว สามตัวตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ selector เลือกนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ สอบถามกันเข้ามานะครับ ผมก็เพิ่งเคยซ่อมเป็นครั้งแรกนะครับ ไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ย ก็ตอบได้ก็ตอบนะครับ ตอบไม่ได้ก็พยายามหาคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมก็จะพยายามทำเนื้อหาสาระให้ครอบคลุมแล้วก็ให้มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดซ่อมนะครับ ผมก็เพิ่งหัดซ่อมนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำเสนอเป็นมือใหม่หัดซ่อมเครื่องซักผ้าแล้วกัน นะครับ ขอบคุณมากครับ